วันนี้นะคะกวางก็มาจัดฟันครั้งแรก มีปัญหาฟันแบบซ้อนกันทับกันแล้วแบบเวลายิ้มมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ตามกวางไปพบคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะว่าแผนการรักษาของกวางจะเป็นยังไง ตามมาดูกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กวางอาริสานะคะ เป็นสตรีมเมอร์อยู่ที่เพจเดียร์ลองค่ะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เดี๋ยวจะโดนโป้ เดี๋ยวจะโดนโป้ เดี๋ยวจะโดนโป้
วันนี้นะคะกวางก็มาจัดฟันครั้งแรกเลยนะคะที่ Vertex Clinic นะคะเพราะว่ากวางเนี่ยมีปัญหาฟันแบบซ้อนกันทับกันแล้วแบบเวลายิ้มมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นสตรีมเมอร์เนาะต้องออกกล้องอยู่ตลอดเวลาก็เลยเลือกที่จะมาจัดฟันที่นี่ค่ะงั้นตามกวางไปพบคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะว่าแผนการรักษาของกวางจะเป็นยังไงระยะเวลาในการจัดฟันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ตามมาดูกันเลยค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ หลังจากที่กวางปรึกษาคุณหมอเสร็จนะคะ กวางก็ไปทำการเคลียร์ช่องปากก่อนจัดฟันด้วย นอนสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยมือเบาสุดๆเลย ขั้นตอนนี้นะคะเป็นการสแกนฟันค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาใช้ระบบสแกนฟันเป็นแบบสามมิติด้วยนะ ทำให้มีความแม่นยำมากๆ แสดงผลเสมือนจริงรวดเร็วมากๆ ล้ำมากเลยแหละค่ะ จากนั้นนะคะ กวางก็เข้ามาดูแผนการจัดฟันของกวางค่ะ ที่นี่นะคะ เขาเป็นการจัดฟันใสโดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สามมิตินะคะ เป็นเทคนิค Nemo Smile นั่นเอง ออกแบบรอยยิ้มให้เห็นล่วงหน้าแบบ สามดี เลยทีเดียว และคุณหมอนะคะ ก็ให้กวางดูแผนการรักษาว่าถ้ากวางจัดฟันเสร็จเนี่ย ผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถดูได้ทุกมุมเลยนะคะ ส่วนคุณหมอก็แจ้งระยะเวลาของกวางนะ ต้องใช้เวลาประมาณ เจ็ด เดือนคือเร็วมากๆ นี่ขนาดจัดฟันครั้งแรกเลยนะ ประทับใจสุดๆเลยค่ะ อีกหนึ่งอาทิตย์คุณหมอก็นัดเข้ามาติด attachment กับรับเครื่องมือค่ะ
Run you out many curves, but you're always ignoring them. I know that you are thinking of me. You can know that you like me, yeah.